Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ดีๆครับ ฟังนะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2567 ขอให้มีความสุขสมปรารถนาร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปี ขอให้คุณมีความสุขมากๆและเจริญรุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นอีกปีที่ท่านมีความสุข มั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ขออวยพรให้ท่านจงประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งในปีใหม่นี้
ปีใหม่นี้มามองโลกในแง่ดี พูดแต่สิ่งดีๆออกไปด้วยความมั่นใจกันเถอะรับฟังเสียงผู้อื่นเหมือนที่รับฟังเสียงภายในใจ แล้วคุณจะมีเส้นทางชีวิตที่ดีเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ขอให้โชคจงเป็นของคุณและขอให้ประสบความสำเร็จในปีที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกๆความฝันทุกๆความปรารถนาของคุณได้เกิดขึ้นจริงในปี 2567 นี้ หวังว่าคุณจะร่าเริงและมีความสุขไปในทุกๆที่ที่คุณอยู่ตลอด 365 วันในปีที่กำลังจะมาถึงนี้และขอให้คุณได้รับความสุขนั้นกลับมาด้วย สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ปีใหม่ของคุณเต็มไปด้วยความทรงจำที่แสนดี วันดีๆและค่ำคืนที่น่าจดจำ ขอบคุณสำหรับความทรงจำดีๆในปีที่ผ่านมา สวัสดีปีใหม่ ขอให้ปีใหม่ของคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีๆและความสดใสในทุกวัน ขอให้ปี 2567 เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ หวังว่าคุณจะมีความสุขมากๆในปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ ปีใหม่เปรียบเสมือนการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของคุณ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเขียนเรื่องราวที่น่าทึ่งด้วยตัวคุณเอง ขอให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีสุขภาพที่ดีกำลังใจที่ดีและมีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะครับ ปี 2567 นี้ขอให้สมหวังดั่งปรารถนาทุกประการ ขอให้ปีใหม่นำพาความหวังใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จมาให้คุณ มิตรภาพที่ดีคือสิ่งที่ไม่เลือนหายไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกอย่างขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับ